สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าแนวทางดาวโจนส์รอบปกติผลเวลาตี 4ดาวโจนส์รอบเช้าเนาะ แนวทางของวันที่4จ้า รอบเช้านี่คือวันที่4เลยนะจ๊ะเดือน2กุมภาพันธ์จ้ะ2568นะจ๊ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผลหุ้นดาวโจนส์ของวันที่ 1จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นดาวโจนส์ของวันที่1เดือน2ที่ผ่านมาจ้ะ เลขเด่น7กับ8จ้ะ7กับ8วิ่งรูดสำหรับผลจ้ะ466ล่าง47สำหรับแนวทางของเราเบิ้ลเลขเด่นคือ77กับ88เข้ามาเบิ้ล66จ้ะโอ้โหเสียดไป สำหรับล่าง47 47จับคู่พลาดไปเนาะ จับให้แต่8448 7447รับบ่ได้จับให้จับคู่พลาดไปจ้ะโอ้โหเข้าเด่น7วิ่งรูด7จะใส่วิ่งใส่รูดก็เฮาท่านำ7ไปวิ่งไปรูดยิบจับ7ไปวิ่งไปรูดบ่พลาดจ้ะรอบนี้มาหลัง ตัวเด่นเนาะตัวเด่นวิ่งรูดจ้ะสายวิ่งสายรูดถือว่าปังเนาะจ้ะตัวประกบคู่พลาดไปมือจับให้แต่8448และ47แล้วก็บ่ได้จับให้เนาะ สำหรับผลหุ้นดาวโจนส์คือตามนี้เลยจ้ะถือว่ามาแรงกันอยู่ที่กันเลยทีเดียวเนาะสำหรับดาวโจนส์ของเรา ยังไปต่อได้อีกปิดไป2วันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเราจ้ะปิดไปเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เนาะ มันบอกจะ2วัน3วันเนาะจะ มาอีกทีคือวันที่4ตอนเช้าเราจะลุ้นกันต่อจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบอมื้อนี้ รอลุ้นจะจากรายการรับชมไว้เป็นแนวทางจะถ้ามีตัวหมักตัวชอบปล่อยตามเนาะถ้าบ่มีตัวหมักตัวชอบคือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะไอ้จอยให้เป็นเพียงแค่ แนวทางเราจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้า สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเราจะแนวทางดีๆ มีให้กันได้ ทุกวันจ้าสำหรับช่วงนี้แอดจอยลงหลากหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะโอ้โห มึนเลยจ้ะ สำหรับแนวทางใหม่ที่ลงให้ตอนนี้ก็คือเพิ่มมาอีก2แนวทางจ้ะคือ ลาวสามัคคีสำหรับแนวทางหวยลาวสามัคคีนี่ก็ถือว่ามาแรงกันเลยทีเดียวลาวสามัคคีนี่ลงให้4วัน5วันแล้วเนาะสำหรับลาวสามัคคีของเฮาจ้ะวันที่3ลงหุ้นดาว หุ้นหวยลาวสตาร์ หวยลาวสตาร์ก็คือห่างหายไปโดนเลยแต่ก่อนเคยลงให้ วันที่3กลับลงมาให้อีก เถื่อแรก สำหรับแนวทางของเฮาเนาะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเนาะจ้ะถึงว่า บอกเลยว่าลงหลายแนวทางนี่คือเมื่อยสุดๆแต่กะ สู้เต็มที่เพื่อให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมได้มีแนวทางได้ หลากหลายได้รับชมกันแบบ หลากหลายแนวทางเนาะจ้ะจังไรกะฝากด้วยละกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้า เห็น กำลังใจจากพี่น้อง FC ก็คือบอกเลยว่าโอ้โหสวงวะสวงวะหายเมื่อยกันเลยทีเดียว จอยหวยก็ถือว่าสูงหายเต็มที่จ้ะสำหรับดาวโจนส์คืนนี้จะเด่น2กับ3จ้าสายวิ่งสายหลุดของเราถามมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ2 2 3 3คือเบิ้ลเลขเด่นตามนี้เลย จับคู่2 2 7คู่สุดท้ายจ้ะ38เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะ เด่น3รูด3จะเน้นไปที่37 38 26 25เบิ้ลเลขเด่นจะ2 2 3 3เน้นไปที่33ละกันจ้ะ เรียบร้อยจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาวันที่4แนวทางตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดฝากนำไป พิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ามื้อนี้ขอให้มาปังๆละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า